ครับก็จักรยานคันนี้นะครับที่ผมจะส่งไปให้ลูกค้านะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าคนนี้นะ เขาไม่มีความรู้เรื่องจักรยานเลยนะครับ แต่เขาอยากจะได้จักรยานไว้ใช้สักคันหนึ่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง kruis Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวในเรื่องเกี่ยวกับ การเลือกซื้อรถจักรยานนะครับ วันนี้มีเคสอยู่เคสหนึ่งนะครับก็คือ ลูกค้าเนี่ยส่งรูปเฟรมรถจักรยานมาให้ผม แล้วบอกว่า เนี่ยจะประกอบคันนี้ขึ้นมาให้ขี่ได้ แล้ว เขาก็ไม่มีความรู้นะเขาก็เลยปรึกษาผมว่า งบก็มีอยู่แค่จำกัดอย่างนี้ แล้วจะทำรถคันนี้ให้ขึ้นมาเป็นคัน จะทำได้ไหม ผมบอกว่า น่าจะหมดเยอะนะครับ แล้วอีกอย่างเขาไม่มีความรู้เรื่องอะไหล่รถจักรยานด้วย นะครับเพราะว่าเขาสั่งจักรยานอะไหล่จักรยานแต่ละอย่างเนี่ยเข้ากับเฟรมที่เขามีมาไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เลยต้องให้คำปรึกษาไปว่า ถ้าพี่มีงบขนาดนี้ เดี๋ยวผมดูจักรยานสำเร็จรูปที่มันสำเร็จรูปแล้วนะมือสอง ราคาอาจจะ มากกว่าเกณฑ์นิดหน่อยหรือน้อยกว่าเกณฑ์นิดหน่อยนะครับผมก็จะหยวนๆให้เขา นี่นะครับเราดูตั้งแต่ต้นกันเลยนะ ตั้งแต่ต้นเลยเขามาตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจเลยนะครับเขามาถึงเขาถามว่ามีอะไหล่ชุดนี้ไหมเป็นอะไหล่105หน้าดำนะครับ เขาก็บอกว่า สนใจอะไหล่ชุดนี้นะครับ ผมก็ถ่ายให้ดูนี่ นะครับมีชุดจาน มีลูกปืนมีเบรก มือแล้วก็มีแค่นี้ ก็ซื้อแค่นี้ นะครับ แล้วมันก็ยังขาดอีกเยอะเลย นะครับ ก็เนี่ยนะครับตามนี้แล้วเขาก็โอนมัดจำมาไว้นะครับโอนมัดจำมาไว้ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเอาไปทำไมนะครับก็ยังไม่ได้ถามนะ เห็นเขาบอกว่าลงไว้นะครับ แล้วก็เขาก็มัดจำไว้นะครับมัดจำไว้ 1,000 บาท แล้วก็มาใกล้สิ้นเดือนนะครับ เขาก็มาทักผมอีกทีหนึ่งนะครับว่า เขาอยากได้ล้อ นี่เขาส่งที่อยู่มานะครับให้ผมส่งของไป นี่เขาอยากได้ล้อชุดนี้ 1,300 บาทที่ผมลงไว้ นะครับ ผมก็บอกว่าได้ผมลดให้ 1,200 นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้คุยนะ คราวนี้ผมก็เริ่มเอะใจเอ๊ะเขาซื้อไปทำไม แล้วผมก็เลยถามเขาว่าพี่มี มือตบไหมมี แฮนด์ไหมมีคอจุ่มไหมเขาบอกว่า ยังไม่มีผมก็เลยบอกว่าพี่งั้นขอดู เฟรมรถหน่อยเดี๋ยวเรามาดูเฟรมรถเขานะครับ ที่เขาส่งมาให้นะครับ นี่นะครับเฟรมรถเขา พี่โอ้โห เฟรมชุดนี้ไม่เข้ากับอะไหล่105เลยนะครับ แทบจะใส่ด้วยกันไม่ได้เลย ผมก็เลยบอกพี่ซื้อไปเนี่ยพี่เสียเงินเปล่านะ มันใส่ไม่ได้ไอชุดเนี้ยมันต้องใส่ล้อพวกล้อ700มันน่าจะเป็นรถพวกทัวริงนะครับรถทัวริงแล้วเบรกก็เป็นเบรกแบบใหญ่ๆนะครับเบรก ใหญ่ๆมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับดูดิ ลอกสียังไม่หมดเลยดูโอ้โห ต้องปั้นอีกเยอะนะครับ ดู หลักอานก็น่าจะประมาณ20น่าจะประมาณ 26.8 นะครับถ้าเดาไม่ผิด ดูดิอันนี้ก็แตกเสียหาย รถคันนี้ ถ้าปั้นนะครับต้องโอ้โหอีกเยอะเลยนะครับ ดูเขาส่งรูปเฟรมมาให้ผม ผมก็เลยถามว่าจะได้กำไรกับรถคันนี้ไหม ก็คงไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ามัน ให้เขาดีกว่านะครับเพราะว่า
ครับพี่
ฮัลโหลครับพี่ผมทดสอบรถแล้วนะ
ครับ
ที่ ประกอบไปพี่
ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยขี่ดี โอเคเลย ใช้ได้
ครับ
ก็พี่ก็เอาไปขี่ได้เลยทีนี้พี่ก็ไม่ต้องไปแบบว่าไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไงเนาะ
ครับครับขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> ได้ไม่เป็นไรก็ให้พี่เอาไปขี่นะคันเนี้ย
เดี๋ยวครับ ครับ ครับ
อืมโอเค
ไม่เอาไปเก็บใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปขี่เดี๋ยวจะขี่มาทำงานด้วยครับตั้งใจไว้แล้ว
ฮะ อ้าวแล้วพี่จะขี่ถึงเหรอ
ก็
ไกลไหม
ต้องมาก็ 10 กิโล10
ไกลไหม
กิโลครับแล้ว ผมจะลองดูครับผมชอบมากผม้จะเดินทางด้วยจักรยาน
โอ วัน วันละ10 กิโลนะ
ก็ไปกลับก็20นะครับ
ไปกลับก็20แล้วอ๋อ
ก็อยากจะทำ
พี่ ครับ
แต่มันก็ถนนไม่ดีหรอกแต่ก็เดี๋ยวจะอยากทำมาก
อืม
คิดว่าถ้ามีต้องทำ อยากทำ
อืม
ครับ
ได้ได้ได้งั้นพี่เอารถคันนี้ไปขี่ได้เลยไม่ต้องห่วงขี่ได้น่าจะเกิน10 กิโลแหละ <laughs> ยางเยิงก็ยังใช้ได้อีกงานแต่พี่ขี่รถพวกสับถังอะไรเป็นใช่ไหมล่ะ
ได้ครับ ก็ เคยคล่อมอยู่ครับเคยขี่อยู่
อ๋อ
จริงๆก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันต้องยังไงบ้าง
อ๋อต้องลองไปศึกษาวิธีการขี่ก่อนนะ
ครับ ครับใช่ใช่ครับ
พี่ต้องระวังรถระวังอะไรด้วยนะ
ครับ
เออเออแล้วที่ขี่อะรถเยอะเปล่า
ก็รถเยอะอยู่ครับ <laughs> แต่ก็
เออพี่ก็ต้องระวังด้วยแล้วกัน
ถ้าขี่ ครับถ้าขี่ไม่ได้เดี๋ยวก็จูงไม่เป็นไรครับ
<laughs> โอเคโอเคได้พี่เดี๋ยววันนี้ผมจัดการให้นะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับเป็นธุระให้เยอะเลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นพี่ชอบหรอกเห็นพี่ชอบหรอก
ครับ ขอบคุณจริงๆครับ ครับจริงๆครับ
อืม โอ้โหถ้าพี่เอาชุดนี้ไปนะผมว่ายังงมอีกนานอ่ะ <laughs>
<laughs> ก็ไปเจาะเยอะคิดอยู่ก็เยอะคิดว่ามันต้องเยอะเหมือนกันแหละเพราะว่า มันไม่รู้จะจบยังไงดี
อืม
จริงๆตั้งจริงๆผมก็ดูตอนแรกตั้งใจว่าเอาขี่แบบซิงเกิลก็ได้ซื้อล้อแบบไม่มีเกียร์มาใส่แล้วก็ขี่ไปเลยซื้อโซ่ซื้อบันไดมาใส่
ครับ
ตอนนั้น แต่ก็เอาไงดีเราได้มาอย่างนี้แล้ว
โอเคครับผมแล้วนี่เลิกงานกี่โมงพี่
วันนี้เลิกเร็วครับเลิก6 โมงเพราะว่าเขาโดดกะไม่เข้าเช้า
อ๋อ
เมื่อคืนนี้เลิก 3 ทุ่มแต่ก็กว่าจะถึงบ้านเพราะว่าฝนตกมา
อ๋อ ได้ได้ได้
ครับ
ก็ส่งที่อยู่ตามนี้เลยเนาะ
ครับครับ
อ่า โอเคครับพี่
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวผมจะ
ครับ
โทรไปบอกนะครับ
ได้ได้ถ้าได้ของแล้วลองขี่ลองอะไรครับผมใช้งานได้เพราะว่ามีเบรกมีอุปกรณ์อะไรนะครับถ้าเราลงทุนใหม่
ครับถ้าถึง ครับ ครับ
จะแต่งให้ได้สภาพนี้นะครับ ผมว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเกือบเกือบหมื่นนะครับ ถ้าประกอบใหม่นะแต่ถ้าเราเล่นรถที่มันเป็นรถสำเร็จรูปแล้ว นะครับ ราคามันก็อาจจะถูกกว่านะครับซึ่ง สาเหตุที่ผมเลือกคันนี้ให้เขาเขามีความสูงอยู่ประมาณสัก170นะครับ แล้วทีนี้คันนี้ก็ตัวถังเนี้ยท่อตั้งก็อยู่ประมาณสัก49 50ก็ขี่ได้พอดีนะครับ แล้วโดยรวมรถคันนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ จากที่ผมลองทดสอบดูแล้ว สมรรถนะในการใช้งานการเข้าเกียร์ อุปกรณ์นะครับผ้าพันแฮนด์อะไรก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเบาะก็ยังไม่ขาดนะครับ แต่ถ้าจะไปเทียบกับรถราคาเป็นหมื่นมันก็คงจะเทียบกับเขาไม่ได้แต่ในเกณฑ์นี้นะครับ ผมก็ถือว่าดีกว่าเขาที่เขาจะประกอบไปเองนะครับโอ้โห จากที่ผมเห็นเฟรมเขานะครับ เน่ามากไหนเขาจะต้องมาทำสีไหนเขาต้องมาประกอบ แล้วเขาซื้ออะไรแต่ละอย่างนะไม่เข้ากับรถเลยนะครับมันไม่แมทกับรถเลยโอเค ผมก็เลย จัดรถคันนี้ไปให้เขานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบการขี่ว่ารถคันนี้มันโอเคไหม วิธีการทดสอบรถนะครับ ว่าศูนย์เสียหรือไม่เสียนะครับ ให้เราลองปล่อยมือดูนะ แล้วก็ขี่รถไปนะครับ ถ้ามันไม่กินซ้ายกินขวาอย่างเงี้ย แสดงว่ารถศูนย์ไม่เสียนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเคลูกค้าแล้วนะครับ ก็ โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ กับในราคาประมาณนี้ ชุดเกียร์ ระบบเกียร์ ชุดเบรก ยางก็ยังคงใช้ได้อีกนาน ระบบเบรกแบบนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ระบบเบรกเขาเรียกว่าเบรกแบบผีเสื้อนะครับ โดยรวมแล้ว คนที่เอาไปใช้ เขาไม่ต้องไปลงทุนเยอะแล้วต่อไปนี้ ความฝันของเขา นะครับ ว่าเขายังไม่เคยมีรถมาก่อนเลย แล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวผมจะปั้นมันไปเรื่อยๆ โอ้โห ผมคิดว่าน่าจะยากนะครับ ก็เลยโอเค จัดคันนี้ให้เขาไปดีกว่า ครับผม